คุณสั่งซื้อเกมแท้ผ่านระบบออนไลน์ยากใช่หรือไม่ เพราะงั้นเราขอแนะนำ ShopGameSteam ร้านขายเกมดีๆ ที่อัปเดตราคาวันต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น Steam Origin หรือ Uplay ก็ตาม เอ้าเมื่อรู้แล้วก็รีบหันมาเล่นเกมแท้กันนะครับ
Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung กลับมาต่อกับ Metal Gear Solid Peace Walker นะฮะก็โอเค Delivery Supply Support เนี่ย Supply Strike Support Strike เนี่ย Database อะไรเงี้ยโอเคนั้น Intel Team ชิโก้ร่วมกับเราแล้วนะฮะได้shotgun โอเค อุปกรณ์ไอ้พวกนี้นะก็อย่างที่บอกนะ part ที่แล้วที่ว่าจะบอกเรื่องของไอ้ทีม Intel ทีม Intel ก็คือทีมสอดแนมนะซึ่งถ้าทีม Intel เรายิ่งเลเวลสูงเนี่ยแล้วเราไปเล่นภารกิจต่างๆเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่ามันมีศัตรูจุดไหนบ้าง มี item อยู่จุดไหนบ้างเพิ่มขึ้นอะไรเนี่ยนะ ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้น แล้วก็เรื่องของไอ้ตัว support strike supply strike เนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถใช้ไอ้เนี่ยเวลากระสุนปืนเราหมดเนี่ยเรายิงยิงสู้กับบอสใช่ไหมเจอพวกรถถังใหญ่แล้วยิงกระสุนปืนหมดเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วหมดเลยทำไงดีใช่ไหมให้เราไอ้ support strike เนี่ยวางเพื่อให้มันส่งของเอาไอ้กระสุนปืนมาจากฐานมาให้เราเพื่อจะสู้ต่อ มันผมว่าภาคนี้เจ๋งมากนะ สนุกมาก แล้วมันหนุกที่เวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันสามารถทำอะไรกันอย่างนี้ได้ แล้วมันช่วยกันแบบเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโยนของให้กันอะไรเงี้ยสนุกมากนะจริงๆ โอเคนะตอนนี้เราได้ C4 ดีมากได้ทหารใหม่หนึ่งคนNew Plant Effort ตอนนี้ plant เราโอ้โหรายงานเยอะมาก ตอนนี้เห็นไหมฮะจะเห็นนะฮะว่าฐานเรามี 4 ช่องแล้วใช่ไหมฮะมีเป็น 4 ตอนแรกมี 3 ใช่ไหมตอนนี้ 4 แล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆ yes โอเค ตอนนี้เนี่ยมี delivery นี่ไอระบบเนี่ยมันคือเหมือนกับการส่งทหารนะ คือส่งผ่านไออินเทอร์เน็ตจริงๆนะ ไม่ได้หมายถึงส่งอะไรกันนะ ไม่ต้อง นี่ฮะ ก็คือสามารถส่งกับเพื่อนได้ เพื่อนที่ออนไลน์กันด้วยกันได้นะก็เจ๋งดีนะ ซึ่ง ก็ดีอ่ะ บางทีมันแบบว่าเผื่อแบบเพื่อนแบบว่าเพื่อนเพื่อนเราต้องการไอทหาร combat เก่งๆ แล้วก็ส่งให้เขาอะไรเงี้ย เราอยากได้ทหาร intel เก่งๆ แล้วก็ให้เขาส่งมาให้เราอะไรเงี้ยก็ได้นะ สนุกดีเหมือนกัน Database นี่คือเหมือนกับให้เราดูว่าข้อมูลของฐานเรานะว่าฐานเรามี rank เท่าไหร่อะไรเงี้ยมี command มี combat unit ตอนนี้เวล8นะทีมช่างเรา10เวล14นะทีมเสบียงเราเวล9ทีม medic เวล2อะไรเงี้ยนะก็จะมีบอกพวกนี้นะแล้วก็มีทหารทั้งหมดกี่คน เป็นชายกี่คนเป็นหญิงกี่คนอะไรเป็นหญิง 2%เพราะว่ามีอามันด้าใช่ไหมคนเดียว 2%นะคิดเป็น 2%มีปืนเก็บไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยมีอุปกรณ์นะพวกเนี้ยอะไรเนี่ยก็สนุกดีนะมีรถถังหนึ่งคันอะไรเงี้ยเห็นไหม ก็จะมีการรวมข้อมูลไว้ในนี้นะซึ่งสามารถก็มาดูได้อะไรเงี้ย ก็เผื่อแบบชอบเงี้ยแบบสร้างฐานเงี้ยสร้างฐานอะไรเงี้ยโอเค Intel ไม่ต้องพูดผมรู้แล้ว โอเคเข้าช่าง Intel โอ้ชิโก้นี่ Intel สุดๆเลยนะแอบสายแอบเงี้ยแอบ โอเคนี้เข้าหน่วยช่างไปนะ โอ้เป็นกากากช่างแต่ละคนช่างล้านๆนี่กากหมดชิโก้เข้า Intel เดี๋ยวหาคนเข้า Intel หน่อยก็แล้วกัน Intel มีใครเก่ง Intel บ้างนี่ Intel นี่ดีมากหน่วยสอดแนมนะฮะ หน่วยสอดแนมใส่เข้าไปชิโก้เนี่ยเข้าไปเลยเนี่ยดีมาก วันนี้เก่ง combat เก่งแพ้เอาหน่วย combat ก่อน combat ทำไมทหารช่างมันเยอะจังวะเฮ้ย ไปเก็บมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย หน่วยอาหารนะโอเคอันนี้ก็หน่วยอาหารกับหน่วยอาหารโอเค ไปเข้าไปทำเฮ้ยถูกปะผมใส่ถูกปะเมื่อกี้เดี๋ยวหน่วยอะไรเนี่ยอ๋อหน่วยยาถูกแล้วพูดผิดรูปยาหน่วยยาถูกแล้วหน่วยยานี่หน่วยยานะโอเคแหม มิลเลอร์นี่เอาไว้หน่วยนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวสักหน่อยค่อยเอาไปเข้าหน่วยอันนั้นนะหน่วย intel นะเพราะว่าเราต้องการเฮ้ยจริงๆไม่เอาไว้นี่แหละ <laughs> คือมันไม่มีการคิดไงว่าเราจัดไว้ไหนไว้คนไหนไว้ไหนบ้างนะเพราะว่ามันจำเป็นต่อเวลของฐานนะฮะแม่ ก็เป็นสนุกก็สนุกดีอามันด้ายังเจ็บอยู่นะอันนี้ก็ยังเจ็บอยู่ไอ้บอเตอร์อันนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะตอนนี้ทหารเราอ่ะ หมดแล้ววะมันต้อง5ถือไหมผมจำผิดหรือเปล่าผมจำผิดหรือเปล่าต้องขออภัย ระบบผมจำระบบผิดก็ขออภัยนะเช่นเคยอีกแล้ว <laughs> โอเคได้ของใหม่มาเยอะแยะนะ C4 develop เลยต้องใช้แล้วช่วงนี้ C4 item มีอะไรอีกไหมไม่มีนะตอนนี้อุปกรณ์เรามาพร้อม โอเคนะก็ไปภารกิจกันต่อดีกว่าคุยมาแล้วเดี๋ยวเกินมา4นาทีแล้วเย้ รีบรีบรีบเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ ไม่กินเวลาดิ <laughs> Pursuit the Jungle Train นะตามรถไฟไปนะ
Snake,
Snake
according to Chico, the nuclear materials will be loaded from a train and onto a truck
ตามที่ ชิโก้บอกนิวเคลียร์ คงจะถูกส่งผ่านรถไฟไป แล้ว ส่งผ่าน รถไฟไปที่รถแล้ว
at a rail terminal near the eastern foot of Irazu.
เราจะตาม เส้นทางรถไฟไปด้วยเท้าเปล่าแล้ว กันอะไรเงี้ย
If we can't cut him off at that terminal,
เราจะสามารถใช้
we'll be in a world of hurt.
ทางลัดได้อะไรเงี้ย
Hurry, Snake.
เร็วเลยสเน็กเรียบร้อยนะป่ายคนเดียวอีกแล้วครับไม่มีคนช่วย โอเคเรามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มมาบ้าง supply marker supply ไปด้วยนะเผื่อ คือเอาไว้สลับไอ้ส่งของแต่ว่าเราเล่นรอบแรกนี้ไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ดิไม่เล่นตามธรรมดาเราไม่ใช้หรอกเพราะว่ามันไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดสู้บอลนะจำเป็นต้องใช้นะฮะ แล้วก็มี ration มี Fulton level 2แล้วเฮ้ย level 2 ration มี T-chip ไม่ต้องเอาไปหรอกเอาแค่ ration ไปก็กินอยู่สบายแล้ว <laughs> บาย คือไอ้ T-chip นั่นเหมือนกับมันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรมันฝรั่งทอดอ่ะอย่างนั้นแหละนะฮะเอาไว้กินเพิ่มเลือด ซึ่งเราเอา ration ไปก็พอแล้ว ทหารมาแก
The train terminal is on the other side of the coffee factory.
ขอความแม่นยำนิด นะ
Head for the factory first.
อุ้ยเผาขนเลยทีเดียว
To get to the coffee factory, you'll first need to backtrack to the fork in the road.
อ่ะ ยิงทุกคนนะช่วงนี้ มันเห็นมันมีคนเห็นเรา เห็นก่อน มาอ้อมหลังตรงนี้
Fulton recovery helicopter is complete.
เฮ้ย จับ ตกใจดิหยุดอย่าขยับ ยกมือขึ้น แล้วกูจะจับมึงเชิญเสด็จ เรียบร้อยครับ โอเคตอนนี้เราต้องไปทางไหนเอ่ยเราต้องออกขวานี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมจำได้มันจะมีทริคนะฮะก็คือว่าตรงเนี้ยตรงมุมขวาเนี่ยมันจะปิด มันจะมีกำแพงปิดเห็นไหมฮะตรงเนี้ยตรงทางที่เราไปเนี่ยจะปิดนะฮะซึ่งเราต้องอ้อมนะอ้อมกลับมาที่แมปล่างแล้วก็วนกลับขึ้นข้างบนนะแต่ละผมมีทริคนะฮะ เดี๋ยวมาลองใช้กันดู มีทหารนั้นคนหนึ่งด้วย
Fulton recovery subject confirmed onboard helicopter.
หลับ เชิญเสด็จ มีคนไหม ไม่มีนะโอเค
Fulton recovery helicopter is complete.
เก็บกระสุน ตรงไหนวะเนี่ยกูต้องไปตรงไหนเนี่ยโอเคต้องอ้อมหน่อยนึง มีทหารไหมแถวนี้ สึกจะไม่มีแล้วเมื่อกี้เก็บไปแล้วนี่ใช่ไหม นี่นะตรงนี้นะเราจะไม่สามารถปีนข้ามไปได้นะเพราะว่ามันสูงนะเพราะว่าเราต้องใช้ทริคหน่อยหนึ่งก็คือเอากล่องมาใช่ไหม แล้วก็ ฮึบ นี่ นี่ นี่สุดยอดเป็นไงล่ะงงกันเลยทุกคน <laughs> กล่องมีประโยชน์เห็นไหมกล่องดีมีประโยชน์นะฮะเห็นไหมเย้สุดยอดเลยก็ไม่ต้องไปอ้อมให้เสียเวลานะสามารถไปตรงนี้ฝั่งเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องอ้อม ไป ก็จะเสียกล่องไปนะแต่มันไม่ต้องเสียหรอกเพราะว่ากล่องเราเยอะแยะแล้วไอ้พวกกล่องพวกนี้เดี๋ยวก็ได้ใหม่อีกไม่ต้องห่วงเยอะแยะกล่องหลายแบบมากนะภาคนี้บอกไว้ก่อน ตรงนี้มีใครบ้าง ผมไม่น่าเปิด PSN ทิ้งไปเลยมั้ย มีคนออนไลน์ออฟไลน์ที่ขึ้นมาบังตลอดอะช่วงนี้ ตรงนั้นมีคนหนึ่งนะ เหมือนเดิมโอ้ความแม่นยำ เรียบร้อย ก็จับแหลกครับช่วงนี้ เจอใครกูจับหมดนะช่วงนี้ ใส่เลชั่นไว้นะ เฮ้ยมีคนถูกจับอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเพื่อน เฮ้ย ยา ตรงหน้าตรงหน้าเลย ตรงหน้าเลยทีเดียว <laughs> ตกใจจริงนะเมื่อกี้โอ้โหจับไปด้วยมันทำกูตกใจแล้วมันก็ขึ้นไปด้วย ดีมาก
Not enough room, huh? We'll keep it here at the base.
ส่งของกลับเบสกลับฐานนะฮะ เมื่อกี้ผมตกใจจริงนะบอกไว้ก่อนไม่รู้นะว่ามีผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ เก็บไป ตรงว่ามีคนหนึ่งขอความแม่นยำ น
Fulton recovery subject confirmed onboard helicopter.
ี่ ข้างบนนี่ไม่มีใคร ตรงผมจะได้ว่ามุมนี้ก็จะมีคนนะถ้าเกิดเล่นด่านหลังๆจะมีนะด่านแรกๆไม่มีหรอก ส่งเข้าฐานหมดช่วงนี้เจอใครกูส่งหมดอะ เหลืออีก3อันนะฮะเก็บไว้ส่งได้ โหนั่นไง เฮ้ยอย่าไปอย่าเพิ่งไป นี่ ความแม่นยำ ขึ้นไปเก็บไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ขึ้นไปเก็บ ตรงนู้นอีกคนหนึ่งเห็นไหม รีบยิงนะขอเข้าไปใกล้ๆให้แบบได้ระยะในการยิงหน่อยนึงตรงแถวๆนี้แหละ นี่ความแม่นยำ headshot ทุกนัดครับ <laughs> เอ้าสวัสดีเพื่อน ขึ้นไปเลย เสด็จครับ <laughs> ต้องช่วยไว้ไงเพราะว่ามันจำเป็นพวกเนี้ย เดี๋ยวที่ชิโก้ขอนะเราก็จัดให้ช่วยให้ชิโก้เขาหน่อยนึง ปะรีบไปกันต่อนะ แวบมานี่แหละย่องอย่างเดียวช่วงนี้ ตอนนี้จะมียาม3 คน
Pass through the coffee factory to reach the train terminal.
ตรงนู้นมีคนให้ช่วยอ่ะยิงไอ้นี่ก่อน ไอ้ข้างบนนั้น ยิงหลังเดี๋ยวแม่งก็หลับ เฮ้อ อ๋อผมจำได้ภาคนี้มีอีกระบบหนึ่งไม่ต้องยิงหัว ยิงตูดใช่ ถ้ายิงตูดก็จะหลับเหมือนกันนะจริงๆภาคนี้ยิงตูดก็หลับเหมือนกัน โอเคเชิญเสด็จ งงกูมันขึ้นมาได้ไงวะ <laughs> มันมีหลังคาแม่งแต่ขึ้นไปได้อะแปลกดีเหมือนกัน
Fulton recovery helicopter is complete.
ตัวนี้มีคนหนึ่งนะเก็บไปด้วย อ่ะ แต่ว่าตอนนี้โฟตอนเราไม่พอนะโฟตอนหมดแล้วเพราะงั้นไอ้พวกนี้เราก็ไม่ต้องเก็บเพิ่มนะเราขึ้นเลยดีกว่า ไปละ แวบ ตรงนี้มีคนหนึ่งโอเค เนี่ย เรียก มาครับ
What was that noise?
มาครับเดินมาครับเดินมาครับ มันอ้อมกูจะว่ามันจึงก็จะอ้อมฝั่งนี้แม่งเดินในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซะงั้นน่ะ นิสัย อ้าวแล้วแม่งเดินไปแค่นั้นด้วย
I'm seeing things.
แม่งกวนตีนว่ะ มึงก็หลับไปหลับไปเรียบร้อย นี่สมชื่อเลยเนี่ยไก่หลับไปจริงนะเห็นไหมหลับจริง ฮึม้วนหน้า ลงมาในแบบดิจิตอลดิจิตอล ไปฮะเรียบร้อยผ่าน ไปละ เย้ สนุกดีอ่ะภาคคือก็อย่างที่บอกนะภาคนี้มีระบบอย่างหนึ่งก็คือยิงตูดนะยิงตูดจะสลบเหมือนกันนะเข้าที่ตูดเลยอ่ะ คือไม่ใช่แก้มก้นนะเข้าที่รูตูดเลยอ่ะเขา <laughs> รูตูดอ่ะ มันจะหามากนะภาคนี้บอกตรง ฮึมาละ แวบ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  แวบแวบแวบสเน็กบอก กูมาอีกแล้วโอ้ทหารเพียบ แถบนี้ทหารเพียบ ฮึยิงถ้าดีไหมเนี่ย ให้ระบูนะแม่ให้กูเหนื่อยจนได้สรุปแม่ง ขอความแม่นยำนิด
Looks like we're just in time. Neutralize all enemies and secure the train.
ครบ <laughs> โอ้ย headshot ทุกนัดครับบอกไว้ก่อน อีกคนนึงมา headshot หน่อย นี่ headshot ทุกนัดครับ ยิ่งกว่าไบโอเบงกว่าไบโอ4อีก หมดยัง หมดแล้วนี่ กูต้องฆ่ามันเหรอ โอ้ต้องฆ่าจริงเหรอผมไม่มีไอ้ตัวฟูตอนมาเก็บอะ ไม่มีฟูตอน ขอส่งฟูตอนมาได้ไหมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร <laughs> เสียดายกันนะทหารตั้ง 4-5 คนเนี่ยถ้าเก็บฟูตอนได้หมดก็ขาเราจะยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ฆ่าไม่เถอะครับไม่เป็นไร <laughs> มาละ ขนส่งไปละ เฮ้ยรถ
Check out the cargo.
เฮ้ยดูรถขนส่งเร็วฮึบฮึอ้าววางเปล่า ฮึ เฮ้โอนุก64779นะจำทะเบียนไว้นะจำทะเบียนไว้64779นะจำทะเบียนเฮ้ย แม่ตามไม่ทัน รถถัง มาอีกแล้ว ยิงไอ้เฮ้ย หลบได้ไงวะเนี่ย หลบทันได้ไงวะเนี่ย ปิดเรียบร้อย อ่ะ รถถังอีกแล้ว เหนื่อยกูเหลือเกิน <laughs> มาละเจอบอสอีกครั้งนะบอสเหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิมนะเราสามารถจับมันได้เหมือนกันนะด้วยการยิงจัดการคนขับแล้วก็ลูกทีมให้หมดนะ T72U รถถัง Gen 2นะมา เข้ามาเนี่ย To be continue in the mission โอเคนะตาในด่านต่อไปนะซึ่งคงเล่นเลยมั้งเพราะว่าเพิ่ง14กว่านาทีเองผมคงเล่น ถ้าเล่นมันจะกินเวลาไปกี่นาทีวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะโอเค แรง A รีบเข้าไปเลยดีกว่านะฮะ ได้ตัวประกันมาเพียบ ก็ดีอะก็ดีก็ดี <laughs> ของเยอะดี ตัวประกันเพียบ เยี่ยม กลับมาเตอร์เบรกกันนะไปจัดทีมจัดอะไรก่อนนะเพื่อให้มันเข้าที่เข้าทางจะได้ก่อนพร้อมที่จะบุกตะลุยกันมานานแล้วอะไรเงี้ย C4 ได้มาแล้วนะระเบิดได้ปืนกลมาด้วยดีมากนะได้ Sonic Eye อันใหม่นะ ทหารบางคนเข้าคุกไปนะพยายามเป็น spy อ่ะมึงโดนโบก โอเคอันนี้เก่งช่าง อันนี้เข้า Intel ดีกว่าโอ้นี่เก่งใช้ได้เลยเนี่ยเข้า Intel ดีกว่าเพราะ Intel สูงกว่า นี่เข้าช่างเข้า Intel เข้าอาหาร ไม่มีใครเข้าช่างเลยใช่ไหม โอเคนะเข้าช่างไปช่วงนี้ ได้กล้องอันใหม่นะดันเลเซอร์ทำเอาไปซ้ำทำได้แล้ว ทีมสอดแหนมสอดแหนม สอดแหนม <laughs> ทีมสอดแหนมนะไม่ใช่ทีมสอดแหนม สอดแหนมบายไปสอดแหนมเลยมึง บายได้เซราเตอร์อันใหม่อ่ะ เอามันได้ยังเจ็บอยู่เอามันได้ยังเจ็บอยู่อย่างนี้เอามันได้เอ้ยน่าสงสารแท้ อาหารอันนี้แม่งโคตรกากเลยเฮีย เอามึงก็เข้า combat unit ไป โอเคนะตอนนี้เรียบร้อยจัดทีมเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยจริงๆมันจะมีไอ้เรื่องของที่ว่าเราไอ้พวกเนี้ยมันจะมีทีมเต็ม detail ของตัวเองด้วยนะฮะซึ่งบางตัวละครก็พูดได้ฮามากนะจริงๆมีจอนนี่ด้วย มีจอนนี่จะได้จอนนี่ได้ไหมมีจอนนี่ด้วยนะจริงๆโอเค สร้าง MG ปืนกลเข้าไป item ไหนสร้างอีกอะไรเลเซอร์ เฮ้ยSonic Eye Surround ใส่หมด NA เอาไม่พอละ โอเคเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอา Sonic Eye แล้วเอา Analyzer ออกเดี๋ยวเพราะ Analyzer บางทีเราไม่ใช้เหมือนกันเก็บไปก่อนนะ คืออย่างที่บอกนะคืออัปเกรดเนี่ยเราต้องมีค่า GMP นะซึ่ง GMP อยู่มุมขวาบนเห็นไหมฮะซึ่งเราต้องมีพอถึงจะทำได้ถ้ามีไม่พอก็ทำไม่ได้นะซึ่ง GMP นี่มาจากการที่กลุ่ม Combat ทหาร Combat เราอะต้องเวลสูงเท่านั้นถึงจะทำได้นะก็เก็บไปทำวันหลังแล้วกันให้มันเสร็จทีละอย่างทีละอย่างไปอะไรเงี้ย ผมว่า17 นาทีแล้วผมว่าผมตัดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยว part หน้าเรามาสู้กับล้อรถถังนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม